สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงครับจะเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ 24 สิงหาคม 2566 นะครับค่ำคืนวันพฤหัสมีฟุตบอลยุโรปให้คอบอลได้รับชมได้ลุ้นได้เชียร์เหมือนเดิมนะครับทั้งยูโรปาลีกแล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับวันนี้ผมเลือกคู่ระหว่างลีลกับริเยก้านะครับในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกเลือกคู่นี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฝากคอบอลนะครับจะคิกออฟกันในช่วงเวลาตี 1ตรงก่อนอื่นฝากไว้ด้วยนะครับ @eak99 นะครับ @eak99 คอบอลแฟนบอลสามารถเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับสนทนาภาษาลูกหนังกับเอกม้าขาวหรือจะเข้ามาสอบถามทัศนะฟุตบอลเพิ่มเติมง่ายๆครับ @eak99 ฝากคอบอลแฟนบอลเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆเลยนะครับชื่อชั้นก็ต้องบอกว่าลีลดีกว่าเยอะเลยนะครับเล่นในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสมาแล้ว2เกมชนะ1เสมอ1นะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านชนะน็องต์มา2-0ริเยก้าเป็นทีมดังของโครเอเชียนะครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันเลยในเวทียุโรปรอบนี้เป็นรอบเพลย์ออฟนัดแรกเพราะฉะนั้นลีลถ้าอยากจะเข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มเกมนี้ต้องกดริเยก้าให้อยู่นะครับชื่อชั้นดีกว่านักเตะตัวผู้เล่นระบบก็ต้องบอกว่าทีมดังจากลีกเอิงฝรั่งเศสดูดีกว่าแน่นอนนะครับโจนาธานเดวิสกาเบล่าอังเดรและก็รวมไปถึงอังเกลโกเมสเด็ก U21 ของอังกฤษที่เพิ่งได้แชมป์ ยุโรปมาก็น่าจะเป็นแกนหลักของชุดนี้นะครับลีลเป็นทีมที่เล่นดีในบ้านมากๆนะครับทีมใหญ่อย่างเปแอสเชโมนาโกลียงมาเยือนก็เจองานหนักลีลเก็บกินได้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเจอริเยก้าผมเชื่อว่าลีลน่าจะผ่านได้นะครับอาศัยทีมเวิร์กความเป็นเจ้าบ้านแล้วก็โจนาธานเดวิสถ้าใช้โอกาสไม่เปลืองจบสกอร์คมๆผมเชื่อว่าน่าจะผ่านริเยก้าได้แบบสบายๆครับเกมนี้ซื้อใจเกมในบ้านของลีลแล้วก็เกมรุกของทางด้านลีลล้วนๆเลยนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งก็ยังอยู่ในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเอแซดอักมานะครับเจอกับทางด้าน SK บรานนะครับทีมจากนอร์เวย์ชื่อชั้นก็ต้องบอกว่าเอแซดอักมาเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีอีกทีมหนึ่งนะครับเจอทีมที่เกรดบอล ดูเกรดบอลต่ำกว่าแบบนี้ผมเชื่อว่าเอแซดอักมาน่าจะผ่านได้นะครับแล้วก็เป็นอีกเกมที่เอแซดอักมาต้องเน้นแล้วก็ต้องพยายามเก็บผลการแข่งขันให้ได้ตั้งแต่นัดแรกนะครับวันนี้2คู่คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงครับให้เชียร์ทีมลีลจากฝรั่งเศสแล้วก็เอแซดอักมาจากฮอลแลนด์นะครับส่วนใครอยากจะรับทัศนะเพิ่มเติมนะครับแอดไลน์มาได้เลย @eak99 นะครับ @eak99 วันนี้ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ